เด็ดตลอดวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารที่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนร้านอาหารที่มากินอาหารบ้านเพื่อนค่ะ ชื่อว่าจันหอมคาเฟ่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ความพิเศษของร้านนี้นะคะ นอกจากอาหารเนี่ยจะมาเป็นเซตจัดเต็มแล้วเนี่ยเขายังเสิร์ฟผักหลากหลายสำคัญคือได้รสชาติอาหารพื้นเมืองที่บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ติ๊กนะคะ เจ้าของร้านจันหอมคาเฟ่นะคะ เป็นเจ้าของร้านด้วยแล้วก็เป็นแม่ครัวด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแปลงผักที่ทางพี่ติ๊กเนี่ยก็จะปลูกเอาไว้เสิร์ฟให้กับลูกค้านี่แหละ เวลาเราทำอาหารก็จะใช้ผักจากบ้านเรา นอกจากผักสลัดที่เห็นนะคะ ก็จะมีพวกผักสวนครัวอะไรคือเยอะมาก ส่วนใหญ่เพราะว่าอาหารเรามันเป็นอาหารเมืองด้วยถูกไหมพี่ติ๊ก
ใช่ ใช่ผักสวนครัวของเรามันปลอดสารพิษเราทานเองได้ด้วยแล้วก็เสิร์ฟลูกค้าด้วยอย่างเงี้ย
เราไม่ได้แบบเป็นร้านใหญ่โตถูกไหมเป็นบ้านเรานี่แหละถูกไหมมีอาหารให้เลือกกี่แบบคะเป็นเซตหรือว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นอาหารจานเดียวหรือว่ายังไง
ใช่ ค่ะ ค่ะเป็นเซตก็เซตประจำของที่ร้านอะนะคะก็จะเป็นเซตหมูย่างเกาหลี
มีเซตเกาหลีด้วย
ที่ใช้ผักสลัดแบบเนี้ยนะคะมีเซตพื้นเมืองต่างๆที่ตามฤดูกาลอย่างอันเนี้ยหน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้กินหน่อไม้หน่อข่าอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซตอาหารพื้นเมืองนะคะมีอาหาร5อย่างถึง6อย่างอะนะคะก็จะเซตละ699บาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและถ้าอีกเซตหนึ่งก็คือหมูย่างเกาหลี
ใช่หมูย่างเกาหลีนี่ก็จะเซตละ499ค่ะ
อย่างอุตรดิตถ์เองนี่ก็มีผลไม้ขึ้นชื่อตามฤดูกาลเห็นว่าของเราก็จะมีบางช่วงคือฤดูผลไม้ช่วงไหนเราก็มีมาเสิร์ฟด้วยถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อย่างเช่นตอนนี้ก็เป็นหน้าทุเรียนอุตรดิตถ์อะนะคะทุเรียนลับแลอย่างเงี้ยค่ะเป็นพืช
จ้ะ
GI ที่นี่ด้วยแล้วก็ที่เราเสิร์ฟก็จะเป็นหมอนทองอะนะคะหมอนทองลับแลเราก็จะมาเสิร์ฟกับเซตอาหารพื้นถิ่นหรือเซตเกาหลีก็ได้
กับข้าวของเรามาแล้วนะคะ มาแบบว่าฟูมากแล้วก็เซตนี้เนี่ยคือกินได้อย่างน้อยๆเลยนะ คือ 3 คนนะว่านะประมาณ 3-5 คนนะคะกำลังดีที่เราสั่งมาในเซตนะคะ อันนี้เนี่ยจะมี ส้มตำปูปลาร้าแล้วก็มีน้ำพริกน้ำปูนะคะ มีจิ้นส้มหรือว่าแหนมนี่แหละหมกไข่ อันนี้จะเป็นยำผักกูดนะคะ แต่ว่าเป็นยำผักกูดที่เขาจะมัดผักกูดมาเป็นกำๆเลย ส่วนจานนี้ก็จะเป็นลาบคั่วเราเลือกได้นะคะว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวหรือว่าเนื้อควาย อันนี้เราสั่งมาเป็นลาบคั่วควายนะคะ เวลาที่สั่งมาเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับพวกพริกดอง ดอกข่าดอง กระเทียมดอง แล้วก็มะเขือเทศดองนะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่มาเป็นเซตใหญ่ก็คือผักนึ่งผักนี่มาหลากหลายเลย กินกับน้ำพริกน้ำปู ใครที่มาเที่ยวอุตรดิตถ์ในช่วงที่มีทุเรียนนะคะ มาร้านนี้ได้กินแน่นอน ในเซตนี้เนี่ยถ้าเราอยากกินทุเรียนด้วย เขาก็จะเสิร์ฟเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ ขนาดประมาณ 1 กิโลแบบอันนี้คือใหญ่มากนะ ที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ที่ 999 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทานทุเรียนนะคะ เราอยากทานอาหารอย่างเดียวก็อยู่ที่ 699 บาท นี่ข้าวเหนียวก็จะมาแบบนี้ เยอะนะคะ กินคนเดียวไม่หมดแน่นอน อันนี้จะเป็นลาบคั่ว จะเป็นลาบคั่วควายนะคะ ทางนี้เขาจะนิยมทานเนื้อควายกัน หรือว่าจริงๆ ถ้าไม่ชอบทานพวกแนวลาบคั่ว สามารถเปลี่ยนเป็นเมนูปลานิลทอดได้ เขาจะทอดมาเป็นเนื้อแบบเต๋าๆเลยนะคะ อันนั้นก็กินง่ายเหมือนกัน ลาบคั่วนะคะ หอมมาก หอมพวกเครื่องเทศของทางเหนือ มะแขว่น พวกพริกลาบอ่ะ แล้วก็เขาจะคั่วมาแบบแห้ง ไม่มีกลิ่นสาบเลยอ่ะ อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก และยิ่งเรากินกับพวกแบบดอกข่าดอง กระเทียมพริก มัน เข้ากันสุด ส้มตำ นี่ปูดองตัวใหญ่มากนะคะ ที่นี่เขาจะดองปูเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดองแบบสะอาด แล้วก็ปูไม่เค็ม ไม่ได้เค็มแบบเค็มเจ็บปากอะ แล้วก็ไม่ได้จืดมาก เค็มกำลังดี ปูดองดีมาก ดับเผ็ดกันด้วย นี่ค่ะ จิ้นส้ม หมกไข่ หอมมาก จิ้นส้มหมกไข่อันนี้นะคะ อร่อยมาก คือ แหนมมันไม่ได้เปรี้ยวเกิน ไม่ได้เค็มเกินนะคะ แล้วก็พอเวลาเขามาเจอกับไข่เจียวที่ตีไปอ่ะ แล้วไปย่างแบบหอมๆอ่ะ อร่อย อร่อยแล้วก็หอม กัดพริกตามเข้าไปนะ แจ่มเลย อร่อยมาก น้ำพริกนะคะเขาจะเสิร์ฟมาแบบผักฟูมากคือทุกอย่างนึ่งหมดเลยหน่อไม้นึ่งฟักทองบวบกระเจี๊ยบ มะเขือเห็ดคือหลากหลายมากมีผักหนามด้วยแต่ว่ามาแต่ละครั้งผักก็จะปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะตามฤดูกาล อีกอันนึงก็คือน้ำปูของที่นี่นะคะบางคนจะคุ้นเคยกับน้ำปูที่เป็นน้ำพริกที่เป็นสีออกดำเนาะแต่ว่าน้ำพริกน้ำปูของที่เนี่ยหน้าตาเขาจะคล้ายเหมือนแบบ น้ำพริกกะปิผสมแจ่วอะไรแบบนี้ เวลาเรากินเข้ามานะคะมันจะมีความเค็มเผ็ดแล้วก็หอมกลิ่นน้ำปูที่ไม่แรงมากพี่ติ๊กบอกว่าใส่ มะกรูดด้วยเพราะว่ามันจะเป็นการดับกลิ่นคาวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ชอบกลิ่นน้ำปูนะว่าอันนี้กินได้ น้ำพริกน้ำปูนี่ว่าไม่เหมือนใครแล้วยำผักกูดก็ไม่เหมือนใครเหมือนกัน มาเป็นแบบว่ายอดๆเลยแล้วมัดมาเป็นกำๆแบบนี้นะคะเขาจะผัดตัวน้ำยำก่อนพอเริ่มมีน้ำก็จะเอาผักกูดเป็นกำๆอย่างเงี้ยลงไป เป็นยำผักกูดที่รสชาตินี่คือแบบ เฉพาะตัวมากนะคะคือผักกูดเนี่ยมันมีความหนึ่งกรอบแน่นอนและมีความกรอบอร่อยในตัวเองเจอกับน้ำยำที่ทำจาก น้ำพริกลาบอะค่ะมันจะมีความเผ็ดเค็มแล้วก็เปรี้ยวแบบ นิดนึงอะแต่ไม่ได้เปรี้ยวจัดจ้านเหมือนยำผักกูดแบบภาคกลางเป็นจานที่ขายความหอม ของตัวเครื่องเทศมากกว่าในความรู้สึกโนนะโนอธิบายไม่ถูกแล้วจริงๆต้องมาลองกินเองมันเหมือนเป็นแบบอาหารที่ดูแบบพื้นเมืองมากอะจริงๆเราไม่สามารถหายำผักกูดแบบนี้กินได้ที่ไหนนะคะเพราะนั้นต้องมาลองที่ครัวจันหอมมันเข้ากัน ย้ำอีกทีนะคะเซตอาหารที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเป็นเซตอาหารพื้นบ้านของร้านจันหอมคาเฟ่นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ราคา699 บาทบางทีเรามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราอาจจะอยากสั่งอาหารเพิ่มอาจจะถามแม่ครัวก็ได้ว่าวันนี้มีอะไรที่สั่งเพิ่มได้เช่นปลาทอดหรือว่าใครที่ชอบเป็นอาหารแบบเกาหลีนะคะเขาก็จะมีเซตอาหารเกาหลีเหมือนกันก็จะอยู่ที่เซตละ499 บาทแต่ว่าจะเป็นอาหารพื้นเมืองอาหารเกาหลีนี่ต้องสั่งล่วงหน้าเท่านั้นนะคะส่วนใครที่อยากมาทานแบบเซตทุเรียนนะคะเซตที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะรวมทุเรียนแบบนี้ด้วยนะคะอยู่ที่เซตละ999 บาทจันหอมคาเฟ่นะคะเป็นร้านที่ทำกันเองในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าจะมาทานเนี่ยต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะสมมติถ้าเกิดว่าเราจะมาทานนะคะก็จะแจ้งล่วงหน้า1วันที่สำคัญร้านจะเปิดเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะคะส่วนถ้าจะปักหมุดมาอยากรู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ปักหมุดมาได้ที่จันหอมคาเฟ่อจุดตจุดอจุดตจุดก็คืออุตรดิตถ์นั่นแหละเนาะปัก GPS มาได้นะคะแต่ย้ำอีกทีนะคะร้านนี้มาแล้วคุ้มแน่นอนนะคะจัดเต็มมากอาหารนะคะกับร้านจันหอมคาเฟ่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร